หนึ่งเดือนผ่านไปนะครับน้ำหนักน้องขึ้นนะครับดีใจด้วยนะครับ2กิโล นะครับจาก36เป็น38นะครับเราจะมาอัปเดตรูปร่างของน้องกัน นะครับมีสัดส่วนตรงไหนนะครับเพิ่มตรงไหนไหมลงพุงหรือเปล่าหรือว่าขาใหญ่ดูแล้วสมส่วนไหมนะครับหรือว่าช่วงบนจะใหญ่เกินไปเดี๋ยวมาวิเคราะห์กันนะครับน้องค่อนข้างออกกำลังกายตามโปรแกรมที่บอกนะครับได้เต็ม 100% นะครับเล่นหนักนะครับกล้ามเนื้อสามารถ recovery หายได้เร็ว นะครับแต่อาหารที่ทานเนี่ยยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นะครับทานไม่ถึง3มื้อตื่นสายเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของการพัฒนาหรือว่าน้ำหนักตัวเนี่ยจะยากนิดนึงนะครับแต่โปรแกรมฝึกนี้เราเต็มที่อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการเปลี่ยนแปลงมีนะครับแต่อาจจะช้าหน่อยต้องปัจจัยต่างๆในการช่วยอย่างเช่นสิ่งแวดล้อมนะครับเรื่องของอาหารของที่อยากชอบนะครับปรับเปลี่ยนให้มีสารอาหารมากเพียงพอ นะครับเขาชอบกินอะไรเราก็ต้องเพิ่มส่วนนั้นกินไม่ถึงอาจจะต้องมีอาหารเสริมในการช่วยหรือว่าสารอาหารบางกลุ่มที่จำเป็นต่อร่างกายเช่นคาร์โบไฮเดรตไขมันดีต่างๆในการฝึกในการซ้อมแรงจะได้มาหรือว่าโปรตีนนะครับในการซ่อมแซมกล้ามเนื้อหลังซ้อมจะได้โตไวๆเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องหาตัวช่วยให้น้องเต็มที่เดี๋ยวมาติดตามกันนะครับว่าเดือนที่2เนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงยังไงนะครับแล้วก็เป้าหมายของน้องเนี่ยจะเพิ่มน้ำหนักให้ได้ 5-10 กิโลจริงๆไหมการเพิ่มน้ำหนักนะครับไม่ใช่ว่าสักแต่จะกินอะไรก็ได้จะกินพิซซ่าอะไรอย่างนี้มันไม่ได้นะครับคุณภาพสำคัญนะอยากได้ไขมันหรือเปล่า นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยรูปร่างจะเปลี่ยนแปลงไปตามที่เราฝึกไปตามสารอาหารที่เรากินนะครับโปรแกรมการออกกำลังกายมีผลมากๆเอาอาจจะต้องใช้น้ำหนักในการฝึกนะครับ machine ดีกว่านะครับมันจะ control กล้ามเนื้อหรือว่าส่วนต่างๆได้ดีกว่า body weight นะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับเดี๋ยวผมจะอัปเดตเรื่อยๆ นะครับน้องตั้งใจในเห็นผลแน่นอนนะครับจะเพิ่มกล้ามเนื้อนะครับหรือว่าลดน้ำหนักเนี่ยความยากไม่ต่างกันนะครับต่างกันตรงที่ระยะเวลาเพราะฉะนั้นเนี่ยจะเพิ่มกล้ามเนื้อต้องอดทนแล้วก็รู้จักรอให้เป็นนะครับกินให้ถึง นะครับเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะครับทุกคนขอบคุณมากๆครับ